ก็อีกวันหนึ่งครับ วันนี้เราอยู่ที่บุรพากอล์ฟก็มาดู caddie ทั้งหลายกำลังหัดซ้อมกัน เพราะว่าใกล้จะถึงวันที่จะชิงแชมป์ที่สยามคันทรีในเดือนกันยายน caddie แต่ละคนก็มาฝึกซ้อมเต็มที่ แล้วก็มีโค้ชแต่ละสนามคอยดูแล แต่ที่นี่เป็นบุรพากอล์ฟไหนมองหน้าหน่อยดิโค้ช เป็นไงครับมั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
คิดว่าเดือนหน้าจะ มีแชมป์ขึ้นมาบ้างหรือเปล่า อีกหลายคนนะครับที่ยังไม่ได้เป็นแชมป์ก็จะได้เป็นแชมป์ แต่ว่าสิ่งที่เราคาดหวังก็คือว่าเราอยากให้ caddie เนี่ยทำตัวเป็นนายใช่ไหมครับ ดีไหมครับ caddie เป็นนาย
ดีมากเลยค่ะ
เวลาเป็นนายแล้วจะได้รู้ว่านายเขาอยากได้อะไร
จะได้รู้ว่านายรู้สึกยังไง
ถ้าไม่ทำตัวเป็นนายแล้วเมื่อไหร่จะรู้ว่านายต้องการอะไรใช่ไหมครับ caddie
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม ก็เลยหัดตีซะเลย วันนี้สนามให้ตีเต็มที่ใช่ไหม
ใช่
แล้วคิดว่าตีแล้วจะได้เป็นแชมป์ไหมเนี่ยพรุ่งนี้ไปแข่งเขาเดือนหน้าเนี่ย
มีสิทธิ์ค่ะ
มีสิทธิ์นี่มีลุ้นนะครับ ที่นี่บุรพากอล์ฟหลายๆ คนก็เริ่มซ้อมกันแล้ว ถ้าพบกันครับ สวัสดีครับ
เราตาม
จะขายที่สาม